นันทบุรีหรือนันทบุรีศรีนครน่าน ชื่อของเมืองน่านที่มาจากชื่อของแม่น้ำน่านที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสูง และสำหรับเมืองน่านเป็นเมืองที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา วัฒนธรรมวิถีชีวิต และความสวยงามของธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์ และรักษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวน่าน รวมถึงธรรมชาติอันสวยงาม เพื่อรอเวลาอวดโฉมสู่สายตาแก่ทุกคน และสำหรับดินแดงภาคเหนือฝั่งทิศตะวันออกแห่งนี้ ถือได้ว่ามีอายุเก่าแก่ร่วมสมัยกับสุโขทัย โดยที่นครน่านแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นเมืองเหนือที่อุดมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมแห่งเมืองเหนืออันงดงาม ไม่ว่าจะเป็นศิลปะจากล้านนา อารยธรรมแห่งล้านช้าง หรือกลิ่นไอจากพุกาม หลอมรวมเป็นสถาปัตยกรรมตามอาคารบ้านเรือน และมรดกทางพุทธศิลป์ได้อย่างครบถ้วน จึงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงที่ว่า ที่นี่คือเมืองเก่าที่ยังคงมีชีวิต และมีมนต์เสน่ห์จากสายธารแห่งวัฒนธรรมเมืองเหนือที่งดงาม จนคุณต้องหาโอกาสมาเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต นอกเหนือจากสายใยมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงความงดงามเอาไว้ได้แล้ว เมืองน่านก็ยังคงเป็นดินแดนแห่งมรดกทางธรรมชาติด้วยเช่นเดียวกัน เพราะด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่โอบล้อมไว้ด้วยอ้อมกอดแห่งขุนเขาน้อยใหญ่ ถึงประมาณ80%ของพื้นที่ทั้งหมด ได้ก่อกำเนิดต้นทางของแม่น้ำสายสำคัญมากมาย ที่ไหลคดเคี้ยวไปตามโขดหินน้อยใหญ่ จนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และกิจกรรมผจญภัยสุดท้าทาย ที่ได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลก นั่นคือ กิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบของการล่องแก่ง ที่ตื่นเต้นเร้าใจอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ลำน้ำว้าแห่งนี้
35เพราะมันเป็นแพไม้ไผ่
ชูชีพนะครับ พอกระชับนะครับ อย่าให้แน่นมากนะครับ ถ้าแน่นไปเวลาเราพายนะครับ อาจจะไปสี
โดยรูปแบบการล่องแก่งจะแบ่งออกเป็นน้ำว้าตอนบน
ข้างเราอาจจะเป็นผื่นเป็นอะไรได้นะครับ
ตอนกลาง และตอนล่าง รวมระยะทางกว่า 120 กิโลเมตร โดยตลอดความยาวของสายน้ำจะไหลผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติขุนน่าน
เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สอนวิธีการพายนะครับ
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
มันจะมีพายกับมีทวนสองอย่างนะครับพาย
และอุทยานแห่งชาติแม่จริม ซึ่งที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมนี่เองที่ทำให้การล่องแก่งลำน้ำว้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ข้างหน้านะครับ พายนะครับ จำว่าซ้ายหรือขวาฝั่งเรานั่งนะครับ วิธีการนั่งนะครับ ซ้ายทวนขวาพายนะครับ
ผมคือซา
ทวนนะครับ พายน้ำหนัก นะครับ เดี๋ยวมาติดมากอาจจะโดดไปเลยนะครับ
โดยก่อนที่จะได้สัมผัสความท้าทาย
สำคัญคือเท้านะครับถ้าเท้าไม่ล็อกอะไรเลย
ทางผู้ให้บริการต้องคำนึงถึงระบบรักษาความปลอดภัยมาเป็นลำดับแรก ไล่ตั้งแต่การสวมใส่หมวกนิรภัย เสื้อชูชีพ
เรือจะคล่องตัวเรา
การตรวจตราอุปกรณ์ ตลอดจนการสอนทักษะเบื้องต้นในการบังคับทิศทางและร่างกาย
ขึ้นบนเรือนะครับ แล้วก็จะดึง
เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
เรา หนึ่งที นะครับเขาจะยังไม่กู้เรือทันทีนะครับถ้าดูจังหวะ เดี๋ยวพี่สมนใส่องค์ทรงเครื่องเลย
เริ่มต้นวัดความกล้าที่สุดแสนท้าทายด้วยแก่งน้ำว้าตอนบนที่บ้านสปันอำเภอบ่อเกลือ ไปสิ้นสุดที่บ้านศพมาง ระยะทางทั้งหมดประมาณ 40 กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนน่าน และจากบ้านศพมาง ไปจนถึงบ้านวังลูนอำเภอแม่จริม จะเป็นน้ำว้าตอนกลางประมาณ 80 กิโลเมตร ซึ่งลำน้ำว้าตอนกลางนี้เองที่เป็นที่สุดของสายน้ำสำหรับการล่องแก่งของเมืองไทย ด้วยความยาวกว่า 80 กิโลเมตร ทอดตัวผ่านพื้นที่ของ 3 อำเภอในจังหวัดน่าน กับแก่งต่างระดับที่มากกว่า100แก่ง ไล่ตั้งแต่แก่งสุดโหดเลื่องชื่อ ไม่ว่าจะเป็นแก่งเสือเต้น แก่งไฮจ้ำ แก่งห้วยเดือ แก่งผีป่า แก่งโคก แก่งผาขี้นก แก่งผารถเมล์ ซึ่งทวีความยากตั้งแต่ระดับ 1-5 ตามมาตรฐานสากล โดยการพายเรือยางฝ่าแก่งระดับ 5 นี้เอง ที่ต้องใช้ความสามัคคีของทุกคน ผสานกับเทคนิคความชำนาญ และประสบการณ์ของนายท้ายเรือ ซึ่งคุณจะได้สัมผัสความสนุกสนาน ความตื่นเต้นเร้าใจ ซึ่งเมื่อกายพร้อม ใจพร้อม และอุปกรณ์พร้อม สายน้ำว้าตอนบนและตอนกลาง ก็จะกลายเป็นเส้นทางกระชากใจสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทายเป็นที่สุดนั่นเอง การล่องแก่งที่ลำน้ำว้าอันเชี่ยวกรากนี้ใช่จะมีแต่ความท้าทายให้คุณได้สัมผัส หากแต่ถ้าได้ลองพักกายพักใจ เหลียวมองไปยังสองข้างทาง คุณก็จะได้สัมผัสและร่วมชื่นชมธรรมชาติสองข้างทาง ที่เต็มไปด้วยน้ำตกน้อยใหญ่ และพันไม้นานาชนิด สลับกับความงามของกำแพงหินรูปร่างแปลกตา โดยใช้เวลาล่องประมาณ 3-4 วัน หรือ 2 คืน 3 วัน และที่สุดสายน้ำว้าตอนกลางนี้ คุณจะได้แปลงกายเป็นพรานป่า พักค้างแรมท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และแบบสัมผัสได้ถึงรสชาติ และประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ในเมืองไทย หลังการผจญภัยสุดโหดแล้ว การล่องแก่งลำน้ำว้าตอนล่าง จะเปลี่ยนเป็นการผจญภัยในบรรยากาศแบบผ่อนคลาย ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแบบพักผ่อน เพราะระดับของแก่งอยู่ในเกณฑ์ 2-4 ที่สามารถล่องแก่งลัดเลาะชมความงามของทิวทัศน์สองฟากฝั่งได้ภายในวันเดียว โดยมีแก่งที่น่าสนใจอย่าง แก่งหลวง แก่งต้นไทร แก่งสาลี่ สู่สุดสายน้ำว้าที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม โดยเมื่อเดินไปถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติ คุณก็จะสามารถเก็บภาพความประทับใจของลำน้ำว้า และแก่งหลวงที่สวยงามได้ที่นี่ ซึ่งฤดูที่เหมาะสำหรับล่องแก่งจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคม กันยาถึงมกราคม แต่ในส่วนเดือนสิงหาคมของทุกปีจะงดทำการล่องแก่งเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกท่าน หากใครได้มีโอกาสมาเยือน ก็คงจะตราตรึงในความทรงจำและประทับใจกับความงามของธรรมชาติ และถ้าหากได้สัมผัสความตื่นเต้นสนุกสนาน ผ่านประสบการณ์ล่องแก่งน้ำว้าด้วยตัวคุณเองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าที่สุดของการวัดใจ ที่สุดแห่งการผจญภัยทางสายน้ำสู่ที่สุดขอบเขตล้านนา พิชิตลำน้ำว้าจังหวัดน่าน
The sound I'm getting lost and found.
ถึงแล้วครับ
I hear the sound that call me out to you.
แอบ
Missing all the sunny day to break out of this gray. I was buried in your sand, I'm dreaming.